หัวเสาหาหาตะของ ดึงมา
เราขุดเลิกแล้วก็พอถ่วมหลุมก็พอ ตำราก็บอกว่ากว้างเม็ดลึกเม็ด
ว่าคือไกลห้องน้ำบ่
เอาเจ้าสิปลูกใส่ถังส้วมนั่นติเดียวนี่
อืม
อัดวิดีโออยู่ก็ได้ เจ้าบ้าหลายก็ต่อมาก็ได้ดอก
มันต้นมันใกล้บ้านแม่
ติตัดทิ้งขึ้นมาหน่อยเด้
ไม่ใกล้บ้าน
มันก็ปลูกไว้ครัวรถเพียงเถอะ
นิดนึง
คือบ่น่ะ ออกมากว้างๆอย่างบ่นี่
โอ้ยสะเบือน
ทับข้างนั้นข้างนี้เป็นหลุมคือๆเลยลูก แล้วก็ดินลง เออ ทายไปบ่ทายไปไปบ่รับจามจ้าตัดเอาก็ได้ตัดเป็น เฮ็ดจั่งใดก็หาเพลงลูกทุ่งมาลงมาต่อบ่ได้ คลิปวิดีโอในโทรศัพท์นี่ เออน้องนุชช่วงนี้ได้ใช้บ่ไอ้
มันได้ปลูกนี่
คอมอะน่ะ
นี่แดงนี่
โน้ตบุ๊กอะน่ะ
ทำไม
จะมาทำงาน
ตอนนี้มันแก่ซีมาเซส
อ๋อ
มันแก่
จะได้ลอกเขาใช่ไหม
ใช่
อ่าทำให้เสร็จ
แก่แดงนั่น
เอามันโดนแล้วเอา